หนุ่ม “มาสด้าแดง จ่อพบตำรวจให้ปากคำผู้เสียหายรายใหม่ เตรียมเข้าแจ้งความเพิ่ม นนทบุรี คนขับรถ “มาสด้าแดง ประสานเข้าให้ปากคำตำรวจสภ.บางศรีเมือง ขณะที่ผู้เสียหายรายใหม่ เตรียมเข้าแจ้งความเพิ่มเติมเย็นนี้ส่วนเรื่องโพสต์รูปอาวุธปืนลงโซเชียลเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นปืนจริงหรือไม่ จากกรณีนายจินตการแก้ววังอ้ออายุ สี่สิบเก้า ปีร้องเรียนนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหม ต้องรอดและทีมงานจากนั้นได้พานายจินตการคนขับรถจักรยานยนต์นอบิ๊กไบค์ผู้เสียหายที่ถูกคนขับรถเก๋งมาสด้าสีแดงบีบแตรเฉี่ยวชนและนำคลิปก่อล้องหน้ารถมาลงในโลกออนไลน์มาชี้จุดเกิดเหตุซึ่งอยู่บริเวณถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาออกมุ่งหน้าไปยังท่าอิฐปากเกร็ดบริเวณใต้ทางต่างระดับตัดกับถนนบางศรีเมืองวัดโบสถ์ดอนพรหมตบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองเพื่อดำเนินคดีกับคนขับรถเก๋งคันแดงคู่กรณีในเรื่องพยายามฆ่าและข้อหาอื่นๆตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ ความคืบหน้าเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองพันตำรวจเอกสมชายแจ้งธรรมา ผู้กำกับสภ.บางศรีเมืองเปิดเผยความคืบหน้าทางคดีกรณีคนขับรถมาสด้าสีแดงเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์หลายคันจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลว่านายพีทคนขับรถมาสด้าสีแดงได้ประสานมาว่าจะเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแต่ไม่ได้ระบุวันเวลาที่ชัดเจนซึ่งตนก็ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันมาก จึงยังไม่ทราบมูลเหตุจูงใจต้องรอให้เจ้าตัวมาพบพนักงานสอบสวนก่อน ถึงจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาตามที่ปรากฏหลังจากที่โซเชียลมีการออกขุดคลิปวีรกรรมของนายพีทซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบห้า คลิปนั้นจากการตรวจสอบพบว่าเกิดขึ้นในท้องที่อื่นซึ่งในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองมีเพียงแค่คดีเดียวเท่านั้น ส่วนกรณีที่นายพีทโพสต์รูปอาวุธปืนลงโซเชียลขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นอาวุธปืนจริงหรือไม่ เบื้องต้นในช่วงเย็นวันนี้จะมีผู้เสียหายมาแจ้งความเอาผิดกับนายพีทเพิ่มเติมที่ สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง